การเกิดตะคริวที่บริเวณน่องขาเนี่ยจริงๆมันเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับที่การนวดคลายกล้ามเนื้อให้กับคนไข้สามารถใช้นิ้วมือได้เลยนะครับนิ้วโป้งนะใต้ข้อพับเข่ากดลงไป เอียงตัวไปด้านตรงนี้แล้วก็ใช้น้ำหนักตัวดึงแบบนี้ เคยเจอคนไข้ที่บ่นว่าเป็นตะคริวบ่อยมากๆตอนนอนตอนกลางคืนบ้างไหมครับหรือว่าเวลาทำงานอยู่ดีๆแล้วตะคริวขึ้นมามีตะคริวที่บริเวณนี้นะที่น่องขาตรงนี้นะฮะเจอบ่อยมากเลยปัญหาพวกนี้เราสามารถนวดคลายกล้ามเนื้อให้คนไข้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนวดให้ลองมาชมกันครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
การเกิดตะคริวที่บริเวณน่องขาเนี่ยจริงๆมันเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกลือแร่ที่มันไม่สัมพันธ์กันในร่างกายการขาดน้ำการพักผ่อนน้อยแต่สิ่งหนึ่งที่พบได้บ่อยๆเลยก็คือการใช้งานที่มันหนักมากจนเกิดการสะสมการเกิดกรดในกล้ามเนื้อนะเพราะว่าตำแหน่งเช่นตำแหน่งที่ใช้งานบ่อยก็คือตัวน่องขานี่แหละเรายืนเยอะใช่ไหมพอเรายืนเยอะน่องขาเกร็งกรดสะสมในกล้ามเนื้อเยอะพักผ่อนน้อยขาดน้ำทำให้เกิดอาการตะคริวเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นนักกีฬาวิ่งอยู่ตึงน่องมาเลยพวกนี้ก็เป็นปัญหาของอาการตะคริวที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งวิธีการจะจัดการกับกล้ามเนื้อพวกนี้นะการนวดเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเวลาที่เราทำงานมาเหนื่อยๆหนักๆอาการน่องมันตึงเนี่ยเราก็สามารถนวดคลายกล้ามเนื้อได้นะครับทำร่วมกับการดูแลส่วนอื่นเช่นการพักผ่อนให้เพียงพอการยืดกล้ามเนื้อทานอาหารให้ครบหรือว่าการทานเกลือแร่ให้ครบด้วยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อให้กับคนไข้แบบง่ายๆที่บ้านกันเลยดีกว่าครับทีนี้วิธีการนวดนะครับเราจะเน้นนวดที่บริเวณน่องนะแต่เราจะไม่นวดที่น่องอย่างเดียวเราต้องเคลียร์เส้นที่มันเกี่ยวกับน่องด้วยฮะเราก็จะเริ่มจากบริเวณหลังเอวมาจนถึงสะโพกมาจนถึงขาที่น่องเลยนะทีนี้มาดูที่เอวจะไปแบบเร็วๆเพราะว่าแถวเนี้ยบางคนอาจจะมีอาการตึงนิดๆหน่อยๆเราก็ไม่ต้องไปสนใจมากแต่ว่าเน้นคลายตรงนี้ด้วยจะให้ผลการคลายที่น่องได้ดีนะครับกดลงไปที่บริเวณหลังแบบนี้ขยับที่บริเวณหลังนะครับเบาๆนะไปเรื่อยๆนะครับขยับจนกว่ากล้ามเนื้อที่หลังมันจะเริ่มคลายนะ แบบนี้นะครับ นี่เขาก็ขยับ กล้ามเนื้อนะหาก้อนกล้ามเนื้อให้เจอนะครับ ถ้าเราเจอก้อนกล้ามเนื้อหรืออาการกล้ามเนื้อเกร็งเราก็สามารถจะเคลียร์เพิ่มโดยการกดจุด ที่กล้ามเนื้อนั้นเลยก็ได้นะครับจุดไหนที่เจอเป็นก้อนก็คลึงได้นะครับ นี่ ขึ้นลง 3-5 รอบนะครับ พอกล้ามเนื้อนั้นเริ่มทั่วกล้ามเนื้อเริ่มคลายแล้วนะครับหลังทำกล้ามเนื้อต้องคลายเลยนะ พอคลายแล้วเราก็มาที่บริเวณสะโพกต่อนะครับ มาที่สะโพกต่อขยับนะครับ ไล่ที่สะโพกนิดนึงถ้าใครที่สามารถนวดได้นวดได้จะดีมากแต่ถ้านวดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็ข้ามไปที่ขาได้เลย โอเคตรงนี้นะครับ แถวสะโพกก็เวลากล้ามเนื้อมันตึงอ่ะมันจะตึงมาทั้งหลังเลยมันจะตึงมาทั้งเส้นทางด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งมันสัมพันธ์กันโอเคทีนี้มาดูที่ตรงนี้บ้างนะครับ ไปต่อนะ กดที่ขาตรงๆ ไล่นะครับให้ทั่วขาเลยนะให้ทั่วขาเลย ทีนี้มาดูขาด้านในบ้างนะครับโดยบิดหมุนขาข้างนี้ขึ้นขาข้างนี้งอเข่า แบกขาออกแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดลงไปตรงๆในลักษณะนี้เนาะ ต่อไปที่น่องนะครับน่องขาเนาะสามารถใช้นิ้วมือได้เลยนะครับนิ้วโป้งนะใต้ข้อพับเข่าใต้ข้อพับเข่า กดลงไป แบบนี้เลยนะครับ กดคลึงนะครับ จุดไหนที่ตึงเราก็เน้นนะครับเน้นคลึงหา โอเคคลึงหา แบบนี้นะครับ คลึงหา นี่พวกนี้ได้เลยคนไข้อาจจะรู้สึกร้องจี๊ดเลยนะครับ ก็คลึงเบาๆนะครับเบาลงได้ แถวนี้นะครับ จุดไหนที่คนไข้รู้สึกเร็วเนี่ยเราก็เน้นหน่อย ไม่ต้องกดแรงมากแต่เราอาจจะนวดบ่อย ตรงนี้โดนนะครับ นี่คือก้อนกล้ามเนื้อเป็นลำเลยเนี่ยตรงนี้อาจจะเกิดตะคริวได้ นี่นะฮะ นี่ ตึงมากตึงมากโอเค เส้นตรงกลางแบบนี้นะครับใช้มือ กดเคลียร์อีกทีหนึ่ง นะ ขึ้นลง 3-5 รอบนะเฉพาะเส้นกลางนะ นี่ แล้วก็จุดสำคัญเลยจุดนี้จุดเกาะของกล้ามเนื้อตรงนี้จะตึงมาก นี่ตึงมากนะครับ แถวนี้เรากดค้างได้เลย นะครับ ผ่อนนะครับเป็นจุดประสานของเส้นประสาทกับกล้ามเนื้ออยู่ด้วยกัน นี่นะฮะ โอเคแล้ววิธีนะให้คนไข้นะกระดกข้อเท้าขึ้นวางอย่างนี้นะครับ ตึงอย่างนี้เลยนะเสร็จแล้วนะเจ้าขานะครับลองที่อย่างนี้ก็ได้ นะให้คนไข้เลื่อนลงมาอีกนิดนึงก็ได้เลื่อนลงมาดีกว่าเลื่อนลงมาประมาณนี้เราก็ใช้ขานะดันเข้าไปให้มันยืด แบบนี้ปล่อยเลยครับไม่เก่งนะโอเค กดลงไปตรงๆแบบนี้ นี่นะ นี่ ทำให้มันโดนเส้นมากขึ้นแล้วก็ตึงมากขึ้นนะครับ โอเคทีนี้มาดูทางด้านข้างบ้างนะครับด้านข้างบิดขานิดนึงประมาณนี้ครับใช้มือกดเข้าไป เคลียร์กล้ามเนื้ออย่างนี้ก็ได้จะรู้สึกว่ามันมี เส้นคลิกๆอยู่ ตรงนี้ เห็นไหมฮะตรงนี้คือ เส้นกล้ามเนื้อที่มันตึงอยู่นะครับ แล้วคลึง เก็บรายละเอียดอีกนิดนึง นี่โดนมากเลยนะครับเนี่ย จะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างแข้งเลยนะตัวนี้ โดนนะครับเนี่ย แบบนี้ โอเค นะครับเคลียร์ให้หมดเลยนะให้มันคลายให้ตึงให้คลายอย่าให้กล้ามเนื้อที่มันตึงเหลืออยู่เนาะ นะครับแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่เคลียร์ทั้งหมดก็จะนวดซ้ำในครั้งต่อๆไปก็ได้นะครับ ลายกล้ามเนื้อแบบนี้แหละ ทีนี้ตรงทางด้านหน้าขาแบบนี้ให้คนไข้งอเข่าแปะขาขึ้นมาอย่างนั้นงอเข่าแบบนี้ นะครับตรงนี้นะเราก็สามารถจะเก็บ ตรงหน้าแข้งได้อีก หน้าแข้งนี้อาจจะบางคนก็จะมีอาการตึงที่หน้าแข้งได้เหมือนกัน แถวนี้นะครับ สำหรับคนที่เป็นตะคริวน่องนะแถวนี้ต้องนวดเลย เจอเยอะเหมือนกันกล้ามเนื้อตึงนะครับ ไล่ขึ้นไล่ลง 3-5 รอบแล้วเก็บ รายละเอียดอีกหน่อยนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต่อมาเส้นด้านในนิดนึงนะครับบิดขาเข้าข้างในหมุนขาเข้าข้างในแบบนี้นะครับแล้วก็กดลงไปตรงๆแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้แค่ประคองไว้นะครับแรงกดด้านนี้นะ เสร็จแล้วเคลียร์ จุดที่ตึง อาจจะมีเสียงร้องบ้างนะครับจุดเจ็บเป็นจุดกดเจ็บแถวนี้ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้จะเจ็บไปถึงฝ่าเท้าเลยนะครับพวกนี้ ใครเคลียร์ได้นี่คือสบายมาก เนาะ นะครับเป็นจุดกล้ามเนื้อโซเลียสนะครับ นี่แถวนี้ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านในไล่ด้านใน 3-5 รอบเหมือนกัน ต่อนะครับเราจะทำการยืดแล้วนะทีนี้เราจะยืดกล้ามเนื้อนะวิธีการนะขากางขานิดนึงกางขาออกจากกันนิดนึง ไขว่ห้างไขว้กันครอสกันแบบนี้นะครับแล้วก็พับขา เราดันเข้านะครับ ค้าง ยืดที่ เรานวดไป นับ1 ถึง 20 3 เซตนะครับผ่อน แบบนี้ อีกที เอาลงตรงๆนะครับทีนี้ โอเคนะครับ โอเคต่อไปเราจะยืดทางด้านหน้านะครับวิธีการนะครับจับขาขึ้นมาในลักษณะนี้มือช้อนที่ใต้ส้นเท้าแบบนี้จับมือแบบนี้นะ แล้วใช้แขนนะครับวางไปที่ฝ่าเท้าแบบนี้มืออีกข้างจับที่บริเวณนี้หน้าแข้งนะครับล็อกไว้ทิ้งน้ำหนักนะครับ เอียงตัวไปด้านตรงนี้แล้วก็ใช้น้ำหนักตัวดึงแบบนี้ มันจะตึงที่บริเวณน่องนะครับค้างไว้นับ1 ถึง 20นะครับ อันนี้คือยืดให้คนไข้เนาะ ผ่อนนะครับ ค้าง20เวลายืดให้นานนานกว่านี้20วิก็ได้นะครับยืดสัก1นาทีก็ได้สัก3เซตนะครับ 3-5 เซต เสร็จแล้วเราจะยืด เส้นข้างล่างขาไปเลยนะครับทั้งเส้นเลยวิธีการเหมือนกันเลย ยกขาขึ้นนะครับแบบนี้ ตึงนะครับนี่ นะครับยกให้ตึงค้างนะครับ นับ1ถึง20เหมือนกันนะครับแล้วค่อยๆกดปลายเท้าลง ค้าง โยกเบาๆไม่ต้องโยกแรงนะยืดค้างดีกว่า นะครับจะโยกก็ได้แต่โยกเบาๆเบาๆยกขาขึ้นปึ๊บรู้สึกตึงแล้วถอยลงมานิดนึงเอามือจับปลายเท้ากด นะครับเพิ่มความตึงโดยการหุบขาเข้าในจะตึงมากขึ้นนะครับ โยกได้ ก่อนแบบนี้ 3-5 รอบนะครับถ้ามันตึงมากก็สัก5รอบนะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ขยับขา พวกนี้ก็ หลังทำเสร็จ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องตะคริวเนาะก็ลองเอาวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการเกร็งกล้ามเนื้อเนี่ยไปใช้นะครับแต่ถ้าใครที่มีอาการเป็นตะคริววันนั้นเนี่ยเน้นการยืดมากกว่านะถ้าเผื่อแบบว่าวันนั้นคืนนั้นมีอาการเป็นตะคริวปุ๊บนี่ให้ยืดก่อนเลยนะอย่าเพิ่งไปนวดนะครับเลี่ยงการนวดเลยเพราะว่าการนวดจะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันหดตัวนะแต่ถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้เป็นตะคริวมานานแล้วแต่มันมีอาการตึงกล้ามเนื้อเนี่ยแล้วกลัวจะเป็นตะคริวเนี่ยการนวดพวกนี้จะช่วยได้ดีมากนะครับแล้วก็ทำร่วมกับการดูแลตัวเองด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการยืดกล้ามเนื้อการออกกำลังกายพวกนี้ถ้ากล้ามเนื้อแข็งแรงเนี่ยอาการตะคริวก็น้อยลงด้วยครับลองเอาไปใช้ดูแต่ถ้าใครที่เป็นตะคริวบ่อยๆนะแล้วรักษาไม่หายแนะนำให้ไปตรวจเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะได้วางแผนการรักษาต่อไปครับผม
ท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใคร ท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับ ส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ LINE เข้ามาได้ที่ Line OA ของเรานะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @บัณฑิตคลินิกครับ ส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 สามารถนัดหมายได้ทั้ง2สาขาของพวกเราเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ